วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีนะครับการเพิ่มพื้นที่นะครับ เก็บข้อมูลนะครับ ในโทรศัพท์นะครับ ทีนี้นะครับ ด้วยการลบแอปนะครับ เข้าไปตรงนี้เลย ตรงตั้งค่า เข้าไปตรงตั้งค่านะครับ ทีนี้ก็ เข้าไปตรงนี้เลยนะครับ การจัดการแอปนะครับเห็นนะครับ ปุ๊บ รายการแอป ทีนี้เราก็ มาเลือกดูนะครับ ว่าเราจะลบนะครับหรือว่าจะล้างข้อมูลนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราจะล้างนะครับ ถ้าเราจะล้างข้อมูลนะครับ เข้ามาใน Twitter ก่อนปุ๊บ กรณีที่เราจะล้างข้อมูลแต่ว่าเราไม่ลบนะครับ ให้เราไปที่ตรงนี้นะครับ การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลกดเข้าไปนะครับล้างแคชล้างข้อมูลนะครับ ปลอดโปร่ง โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ เพิ่ม พื้นที่หรือว่าเนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับ ทีนี้เราก็ไป ตรงแอปอื่นนะครับ นักแปลภาพถ่าย เราก็ เข้าไปตรงการใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็ กดตรงล้างแคชนะครับเป็นศูนย์ละนะครับล้างข้อมูลนะครับ ปลอดโปร่ง โอเคเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราล้างไม่พอเราไม่ได้ใช้แอปแล้วนะครับ เราต้องการ จะเพิ่มนะครับ พื้นที่นะครับโดยการลบทิ้งไปเลยเราก็ไปดูว่าตัวไหนที่เราไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย เราลบทิ้งไปเลยนะครับ ลบทิ้งไปเลย เดี๋ยวหาก่อนนะครับหาก่อนว่าจะลบตัวไหนนะครับ นี่ครับ ลบสักตัวหนึ่ง เพื่อให้จะให้ดู แป๊บนึงนะครับพอดีมีโปรแกรมที่ ชอบใช้อยู่หลายตัว ตอนนี้กำลังดูว่าตัวโปรแกรมไหนที่มันไม่ค่อยได้ใช้นะครับ วิดีโอ เอา Video Cutter ตัวนี้ เดี๋ยวค่อยโหลดใหม่ก็ได้ครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะลบนะครับ เราต้องเข้าไปบังคับให้หยุดก่อน แบบนี้นะครับ จะทำให้ได้พื้นที่นะครับ เก็บข้อมูลที่ดีที่สุดนะครับ ทีนี้เราก็เข้าไปตรงนี้ การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับ แล้วเราก็ล้างแคชล้างข้อมูลปลอดโปร่ง ทีนี้เรากดไปนะครับ ทีนี้กดลบนะครับ ตกลงเกลี้ยงนะครับ อันนี้คือเกลี้ยงที่แท้จริง ทีนี้ก็ Video Maker เข้าไปอีกนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะลบนะครับ อย่าลืมนะครับ บังคับให้หยุดก่อนนะครับ เนี่ยครับตอนนี้โปรแกรมมันทำงานอยู่นะครับ บังคับให้หยุด แล้วทีนี้ก็เข้าไปที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับ ล้างแคชนะครับ ล้างข้อมูลนะครับ ปลอดโปร่ง โอเคกับนะครับ Video Maker ทีนี้เราก็ทำการลบนะครับ ตกลงปุ๊บเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เราก็สามารถทำให้มือถือเรานะครับ มีพื้นที่เก็บข้อมูลเพิ่มขึ้นนะครับ เร็วขึ้นนะครับ โอเคนะครับวันนี้มาสอนการเพิ่มพื้นที่นะครับ ข้อมูลในมือถือนะครับ โดยการลบแอปนะครับ แคชนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ